มาดูวิธีการ ตัดอ้อยนะครับ ตัดอ้อยทำพันธุ์ของอ้อยตึ๋งสดนะครับ นี่ต้นอ้อยอายุประมาณ 5-6 เดือนครับ ตากำลังอวบครับ ดูตาดูข้อตาเลือกต้นพันธุ์ได้แล้วครับ วิธีการนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีกรรไกรแต่งกิ่ง หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือของตลาดทั่วไปครับกรรไกรแต่งกิ่งครับเสียบเข้าไปนะครับ ชิดกับดินเลย ติดดินเลยครับ หนีบครับขาดครับไม่เหลือ นี่ฮะ ขาดครับ ตัดให้ชิดดินครับทำไมต้องตัดชิดดินครับ เมื่อหน่อที่เขาจะโผล่มาใหม่ครับเขาจะโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินครับเขาจะหาอาหารรากเขาจะงอกใต้ดินขึ้นมาอย่างดีเลย ถ้าคุณตัดเหนือนี้นะครับ สมมุติว่า คุณตัดบริเวณนี้นะครับ ขาดลงไปแรกหน่อใหม่มาเขาจะแตกตรงนี้ขึ้นมาครับ ทีนี้รากเขาจะลอยครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตัดอ้อยนะครับ คุณจะต้องตัดชิดดินครับ ตัดให้ชิดไปเลยครับ แตกหน่อใหม่มามันจะได้แตกขึ้นมาจากใต้ดินครับก็จะหาอาหารกินเก่งมากครับ นี่อ้อยตึ๋งสดครับ ครับนี่ไร่อ้อยตึ๋งสดครับ อ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี50แปลงขยายพันธุ์นะครับ แปลงขยายพันธุ์ ของอ้อยตึ๋งสดนะครับ วันนี้มาตัดพันธุ์ ไปชำครับชำปลูกซ่อมของเราบางส่วนที่ก็ยังไม่ดี ครับนี่ทางนี้ครับทางนี้ยังไม่ตกแต่งไม่ตัดแต่งใดๆเลยครับเนี่ย กำลังโตเลยครับเนี่ยกำลังทำพันธุ์ได้อย่างดีเลยแปลงอ้อยตึ๋งสดของเรา ตัวนี้คือแปลงขยายพันธุ์อ้อยตึ๋งสดนะครับ อายุ อยู่ที่5 เดือนครับ 4-5 เดือนถึง6 เดือน นี่ครับอ้อยสุพรรณบุรี50ไร่อ้อยตึ๋งสด พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วที่จะขยายพันธุ์ครับเนี่ย ดินอุดมสมบูรณ์ครับ ดินภูเขาไฟ ดินลาวา สวยงามครับ สวยงาม อ้อยตึ๋งสดครับ โอ้ฝนตกดีมากเลยปีนี้ครับ ฝนตก อ้อยก็เลยเจริญเติบโตงอกงามยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ เนี่ย อ้อย 4-5 เดือนเข้าไปแล้ว โตเต็มที่เลย ดูลักษณะลำครับ นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ดินภูเขาไฟอ้อยตึ๋งสด ครับผม แหล่งพันธุ์ครับ รุ่นใหม่ก็มีครับอยู่ฝั่งนู้น นู่นครับไล่เข้าไป ยาวเหยียดไปถึงนู่นเลยครับ 5-6 ไร่แล้วครับ ปีนี้ครับ วันนี้มานำเสนอการ ตัดอ้อยนะครับทำพันธุ์ครับ อ้อยตึ๋งสดครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ